ครั้งแรกของการจับเงินแสนที่ลอยมาจากฟ้า
จับแสนเลยครับผม
นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณจับเงินแสนกลับบ้านไปแบบฟรีๆ
มาแล้ว มาแล้วเอา
ด้วยเกมการแข่งขันสุดฮาเกินคาดเดา ที่จะบุกไปให้คุณเล่นถึงที่ เตรียมพบกับความสนุกความฮาและโอกาสที่จะมาจับเงินแสน วันนี้เราจะไปอยู่ที่ตลาดไหนไปดูกันเลยครับ และตลาดที่จะมีเงินแสนลอยมาตกใส่กระเป๋าของทุกคนในวันนี้ก็คือ ตลาด World Market นี่เองครับ แหล่งช้อปปิ้งใหญ่ยักษ์ของชาวทวีวัฒนา ที่มีสารพัดสินค้าให้เลือกสรรอยู่มากมายเลยทีเดียวครับ และเกมของเราในวันนี้ก็เล่นกันไม่ยากอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่มาเดินตลาด ก็มีโอกาสคว้าเงินจากหอคอยเงินแสนนี้ทุกคนครับ และผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ก็มีไม่น้อยทีเดียวครับ
มั่นใจเวอร์ค่ะ มันมากแม่
วันนี้จะได้กี่บาท
เอาแค่20หนูก็พอแล้ว หนูอยากกลับบ้านหนูง่วง
หลังจากแบ่งทีมเพื่อเตรียมตัวเล่นเกมกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ไปพบกับพิธีกรทั้ง3กันเลย ว่ามีเกมอะไรมาให้เล่นกันบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พบักับพวกเราในรายการจับ
บ
จับแสนมือ
แสนมือเปล่า
เรามีเกมสนุกๆนะครับมาให้ทุกคนเล่นด้วยแบบคาดไม่ถึงและก็เดาไม่ได้ด้วย
โอ้โหเข็มขัดสั้นเข็มขัดยาวกันเลยทีเดียว
คาดไม่ถึงเลยใช่ไหมพี่
คาดไม่ถึงแล้วก็เกินคาด
นี่
นี่
และนี่ครับพี่แจ็คข้างหลังของเราครับหอคอยเงินแสน
โอ้โห
วันนี้พร้อมจะรับเงินแสนกันไหมครับ
พร้อม
พร้อมโอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมแรกกันเลย
ยังไง
มาดูอุปกรณ์การเล่นเกมแรกกัน
ครับพี่แจ็ค
นะครับทางด้านซ้ายของผม
ครับผม
จับตาดูให้ดีๆไม่ต้องทำอย่างนี้
<laughs> จัดโถ
แต่จับตาดูให้ดี
ไป
น้องม่อนเปิดครับ
ปรึบโอ้โห
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮาดา
โอ้โห
โอ้โห
จ้องกันไว้ให้ดีผักนี่มีผลกับเกมของเราแต่ผมยังไม่บอกกติกา ผมจะให้ทั้ง6ทีมส่งตัวแทนมาทีมละ1คนมาเลือกผักที่ท่านชอบ
พร้อมไหมฮะโอเค
ตัวแทนทีมที่1เชิญออกมาเลือกผักครับ
เชิญเลยครับ
มีผลนะฮะมีผลกับเกมนะครับ
เลือกยังไงอะไรก็ไม่รู้
อย่างเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหจับอันนี้
เดี๋ยว
<laughs>
นี่ต้องถามหน่อย
ทำไมเราไปจับอันนี้ก่อนล่ะคุณแม่
ถ้าเหมือนผมคิดนี่นะมันทะลึ่ง
เชื่อลูกทีมค่ะ
อ๋อ
เชื่อลูกทีมค่ะ
อ๋อ
ใช่จริงๆจะเอามะนาวค่ะชอบของเล็ก
เชื่อลูกทีม อ๋อ
แต่ลูกทีมบอกว่า
ๆฟัก ก็คิดในใจว่าคงจะฟักเงินฟักทองมาให้เรา
เป็นมงคลถือว่าเป็นมงคล
ดี อันนี้ดี
มีหลักการ
มีหลักการโอเคเชิญไปกับทีมครับ
ครับผม
นี่เลือกไปอย่างใหญ่เลยนะโอ้โหใหญ่กว่าข้อมืออีก
<laughs>
คุณนัททีมสีเหลืองก็ได้เลือกเป็นฟักชิ้นอวบไปแล้วครับส่วนทีมสีแดงส่งพี่เล็กออกมาเลือกมะนาวไปครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มะนาวมีราคาแพงก็ได้นะครับเนี่ยพี่สุทีมสีชมพูก็ออกมาเลือกมะกรูดไป น่าจะชอบทานสมุนไพรก็เป็นได้ครับส่วนคุณต้นทีมสีส้มตรงดิ่งมาเลือกของชิ้นใหญ่ที่สุดซึ่งก็คือฟักทองไปแล้วครับตอนนี้ก็เหลือของบนโต๊ะแค่2ชิ้นเท่านั้น
พี่แจ็คเหลืออีก2ทีมครับ
ครับ
เรามาพร้อมกันเลยไหมพี่พร้อมเลยดีกว่าไป
อ่ะมาพร้อมเลย งั้นจับเลยครับ
โอเค
ทำไมถึงเลือกขา
ทำไม
ขิงก็ราข่าก็แรงค่ะ
นะ
โอ้ยขาก็แรง
ครับทีมผม
รู้ได้ไงว่าเราจะแข่งรถ
ไม่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่แรงอย่างนั้นพี่ไม่ใช่แรง
ไม่เกี่ยว
และทีมเราครับทำไมถึงเลือกอันนี้
เลือกอะไรก็ได้เงินแสนค่ะ
นี่ มั่นใจ มั่นใจ และชื่อเกมของเราก็คือ โอมจงลอย
เออ
โอ้
ยังไงยังไง
ยังไงล่ะ
กติกาเกมโอมจงลอยเกมแรกก็เล่นกันง่ายๆเลยครับเราจะให้แต่ละทีมมาปล่อยผักของกลุ่มตัวเองลงในน้ำและผักของทีมไหนที่ลอยน้ำขึ้นมาทีมนั้นก็เข้ารอบไปทั้งทีมเลยครับ
ผมจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ
สิ่งเล็กๆ
อุ้ยสิ่งเล็กๆฟักทองฟักทอง
โอ้ฟักทองลูกเท่าหัวเด็ก
ฟักทองไม่เล็กนะ
จะบ้าหรือเปล่าไอ้มอน
คุณไปเล็กได้ยังไงล่ะคุณแหมอ่ะเริ่มจากทีมสีแดงก่อนดีกว่ามะนาวมาพี่เล็ก
เชิญเลยครับ
ก่อนจะเล่นกันขอถามนิดนึง
โอเค
พี่เล็กมั่นใจกับมะนาวในมือหรือไม่
มั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าจะลอยใช่ไหม
ลอยชัวร์
ลอยชัวร์
ลอยหรือจมลอยหรือจม
ก้มดูได้เลยครับ
ลอยหรือจม
ลอยหรือจม
ลอยหรือจมลอยหรือจม
ลอย หรือจม
ลอยหรือจม
ปล่อยครับ ปล่อยครับ ปุ๊บ มะนาวจมแสดงว่าทีมสีแดงตกรอบ
แหม เหมือนจะลอยขึ้นมา แต่กลับหมดแรงจมไปซะได้แบบนี้ทีมสีแดงก็ต้องตกรอบไปเป็นทีมแรกครับ
ทีมที่สองเอาอะไรดีนะ
เอาทีมอะไรดีอ่ะ
อะไรดีอะไรมีมะนาวไปแล้วอ่ะพี่
เอานี้ดีกว่าลูกใกล้เคียงกันทีมสีชมพูออกมา
เอาไปเลย
ต่อไปเป็นคิวของทีมสีชมพู นำทีมโดยพี่สุครับมาดูกันว่าเจ้ามะกรูดที่มีลักษณะใกล้เคียงกับมะนาวแบบนี้จะจมน้ำไปเหมือนมะนาวไหมล่ะเนี่ยมาเอาใจช่วยกันครับ
พี่มะกรูดมะนาวปกติมันติดติดกันนะ มะนาวจมไปหนึ่งแล้วอ่ะ
นั่น
ผิวมันน่าจะหนากว่านะคะ
อ๋อผิวหนากว่าคล้ายๆกับมีฟองอากาศอยู่ในผิว สามารถพยุงให้ลอยได้คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะคิดว่า
กาฟิลอ่ะกาฟิลมั่นใจไหมว่ามะกรูดจะลอย
มั่นใจครับ
กาฟิลเคยกินมะกรูดป่ะลูก
เคยครับ
กินวันละกี่ลูก
ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่งครับ
เอาละครับเตรียมตัวนะครับ
เสียงเชียร์มาลอย
อย่าเพิ่งปล่อยมะกรูดนะครับ
ลอยหรือจม
รอสัญญาณจากผมนะพี่สุ
ลอยหรือจมลอยหรือจม
ลอยหรือจมครับ ลอยหรือจมครับพี่สุครับ
ลอย
ปล่อยครับ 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 ปึ๊บมะกรูดลอยทีมสีชมพูเข้ารอบ
ยินดีด้วยครับเฮ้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 เช็ค
มะนาวก็เอาไปก่อนโชคดีก็เลย <laughs> ได้มาเกิด
เคยเอาขาล้างน้ำแล้วเคยเช็คดูไหมว่ามันลอยหรือจม
พอตัดปุ๊บจมปั๊บ
เอ้า
ทำไมพูดอย่างนั้นแล้วเราก็ตกรอบสิพี่
เป็นขา
ขาหัว
อ๋อนี่ขาหัว น้องสโนว์มั่นใจไหมลูกว่ามันจะลอย
หนูก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้ค่ะ
น้องสโนว์ออกแนวตัดพ้อซะแล้วละครับไม่รู้จะออกมาจมหรือว่าลอยคงต้องฝากความหวังไว้กับขาหัวนี้แล้วล่ะครับ
เอานะ
จมหรือลอยครับจมหรือลอย
จมหรือลอย
จมหรือลอย
จมหรือ
จมหรือลอย พี่อุ ปล่อยครับ
ลอย
ปล่อยครับ
ลอย
ปล่อยครับ
ลอย
ปึ๊บ
วิ่ง
เข้ารอบ โอ้โหสุดยอดลอยจริง
ๆเข้ารอบไปแล้ว2
ต
กรอบไป1
ไม่รู้ทีมที่เหลือจะยังไงนะ
ครับ
เอาที่เป็นกิ่งกิ่งก้านก้านเหมือนกันดีกว่า ทีมสีฟ้ากระชายเชิญออกมาข้างนอก
มาเลยครับ กระชายมาเลยมาเลย
เคยใช้กระชายทำกับข้าวไหม
เคยค่ะ
ปกติทำอะไร
น้ำยาขนมจีนค่ะ
น้ำยาเอ้ยน้ำยาก็ใช้กระชายนะ
กระชายพี่น้ำยาป่าก็ยิ่งใช้หนักเลย
ใช้เยอะด้วยใช้เยอะด้วยแล้วเคยเอาไปลอยในน้ำไหมเคยไหม
เคยล้างค่ะแต่ไม่เคยดูว่ามันลอยหรือเปล่า
เนี่ยนะเราไม่ค่อยสังเกตกัน
ไม่รู้เลยว่า
จริงๆมันก็อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละอ้าวมาลุ้นตรงนี้เลยชูสูงๆครับพี่แอนชูสูงๆ
ลอยหรือจม
รอสัญญาณจากผมครับ
ลอยลอย
ลอยหรือจม ปล่อยครับ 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 ปล่อยครับ
และ
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
โอ้โห
กระชายจมทีมสีฟ้าตกรอบ โอ้โหเฮ้ยทำไมไม่ลอยเหมือนข่าเนาะ
เอาปี๊บให้น้องหน่อยครับเอาปี๊บให้น้องหน่อยปี๊บให้น้องหน่อย
อ้าวทีมต่อไป
เอาอะไรดีพี่
เอาอันแรกดีกว่าทีมแรกที่เลือก
อ้าว
เพราะผมชอบมากทีมนี้ทีมสีเหลืองฟักออกมาเลยครับ
ของที่จะเอามาปล่อยก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับมาดูกันครับว่าฟักลูกนี้ของทีมสีเหลืองจะลอยหรือจมกันแน่
คิดว่าลอยหรือจมของหนักๆแบบนี้
ทำแกงจืดอ่ะมันน่าจะลอยตอนปอกแต่เนี้ยมันทั้งลูกก็เลยแบบว่า ไม่รู้เลยค่ะ
ไอตอนทำแกงจืดอะคือมันฝานไงแต่นี่มันทั้งลูกเลย
แต่นี่ทั้งลูกนะงั้นลองดูแล้วกันมาชูสูงๆครับ
สูงๆหน่อยฮะจมหรือลอย
ลุ้นเลยครับ ก้มลุ้นเลย นี่ก้มลุ้นเลย
จมหรือลอย
ลุ้นเลยครับจมหรือลอย
ลอยหรือจม
ลอยครับ
โว้ จม
ลอยครับ ลอยครับ
โว้
แม่นิดดีใจสุดๆเลยละครับฟักลอยแบบนี้ค่อยคุ้มกับที่โดนน้ำกระเด็นใส่ไปหน่อย
ตอนแรกว่าจะเลือกมะนาวค่ะเพราะตัวเองน่าจะเปรี้ยวๆจี๊ดๆมั้งคะ <laughs> แต่นี่เลือกถูกแล้วค่ะฟักเงินฟักทองจริงๆค่ะเย้
สุดท้ายแล้วเนาะ
เหลือทีมเดียว
สุดท้ายแล้ว
ครับพี่
ชิ้นใหญ่ที่สุดเลยเอาเชิญทีมสีส้ม
เลยครับ
โอ้โห ถึงคิวของที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับฟักทองลูกนี้จะลอยหรือไม่ไปช่วยทีมสีส้มลุ้นกันครับ
พี่ต้นสวดมนต์อะไรครับ
คาถาชินบัญชรครับ
โอ้ย แล้วพี่คิดว่าสวดแล้วจะลอยไหม
50-50 ครับ
เอา สวดแล้วยังไม่มั่นใจก็ต้องลุ้นกันนะชูสูงอีกพี่โอเครอสัญญาณจากผม รอสัญญาณจากผม
ลอยลอยหรือจมเสียง
ลอยหรือจม ลอยหรือจมปล่อยครับ ปล่อยครับ
อุ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้โห
ลอยแสดงว่าทีมสีส้มเข้ารอบ
เทิบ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 
อ้าวสรุปนะครับเกมที่1ของเราได้ทีมที่เข้ารอบไปทั้งหมด4ทีม ไปพบกับเกมที่2กันได้เลยครับผม
ก็ดีใจกับทั้ง4ทีมที่เข้ารอบไปได้ครับแต่อย่าเพิ่งสบายใจไปเพราะยังมีอีก2เกมก่อนที่จะได้เข้าไปจับเงินแสนกันในรอบสุดท้ายตอนนี้ให้พักเตรียมความพร้อมกันสักครู่ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ